สวัสดีจ้า รายงานข่าวสาวปอพราน รายงานจาก Germany โดยครูออ นี่คือ ที่ที่ได้มาวันนี้ก็คือโบสถ์ที่สูงที่สุดในโลก ใน Germany อุมเมอร์มุนสเตอร์ มาทำธุระ ธุระก็เสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ร้อยไม่เรียบ <laughs> ต้องร้อยต่อไป ก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปแล้ว ทีนี้ระฆังดังเหง่งงาง ก็เลยเป็นคนชอบเสียงระฆังนะ มีความสุข ก็ขอส่งบุญนี่ไปกับเสียงระฆังเด้อ ให้ได้รับบุญจากครูออโดยทั่วกัน ใครชอบก็ช่วยชมแชร์ มีความสุขทุกคนจ้า ฉันดา ครูออจ้า จบข่าว